มากันต่อในหมวดหมาป่าเดียว ได้ เมื่อกี้ก็สี่แต่ตอนนี้หมวดหมาป่าแล้ว จ้า คือมาคนเดียวด้วยไงเหมือน การมาหนึ่งกับน้องเซเว่นติดถนน ถ้าทุกคนพร้อมไปดูแล้วก็มาดู กัน นี่คือการหนึ่งครั้งแรก ของ เอ็ม พี น้ำฟ้าและน้องเซเว่นติดถนนนะครับแต่น้องเซเว่นก็ได้แพ้แพ้เพราะว่าน้องเซเว่นถนน ยืนอยู่เฉยๆนะจ๊ะ ตอนสองไปดู กันว่าน้องเซเว่นถนนและเราชนะเพราะว่าน้องเขายืนอยู่ ปกติในรอบแรก แต่รอบนี้เขาไม่ยืนปกติแล้วนะจ๊ะ ก็คือเราวิ่งหาน้องเซเว่นติดถนนอยู่นะทุก คน ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ไหนนะ วิ่งไปวิ่งมาหาไปหามา ก็ยังไม่เจอนะตอนเนี้ย แต่ไม่รู้เหมือน กันนะทุกคนว่าเห็นน้องไหมแต่น้องเขาแบบเนียนมากเลยนะ เหมือนที่เห็นเซเว่นติดถนนมาแล้วจ้า เซเว่นถนนจ้า อู้เซเว่นติดถนนค่าเอ็มพีน้ำฟ้าได้ สำเร็จค่ะ ตอนนี้เซเว่นติดถนนและ เอ็มพีน้ำฟ้า คะแนนเท่ากันแล้วค่ะ เอ็มพีน้ำฟ้าเลือกปืนกลและปืนควงไป นะคะ แล้วก็หาดู ว่าน้องเซเว่นติดถนนจะอยู่กับเราไหม นั่นไงน้องเซเว่นติดถนน เหมือนเขากำลังหาเราอยู่ เขาก็เล็งอยู่เหมือน กันครับป้าพื้นเซเว่นติดถนนก็ฆ่าเราได้ ด้วยปืนกลและสามสับหลอเราก็เลยได้รายงาน น้องเซเว่นถนนไปค่ะ และรอบนั้น น้องเซเว่นถนนก็ชนะเรา อย่างเฉียวเฉียด และสองหนึ่งไปเลยรอบนี้เลยแก้ แค้นน้องเซเว่น จะเอาชนะน้องเซเว่นถนนให้ ได้ค่ะ ตอนนี้มองหาน้อง เซเว่นนั้นไง ตบน้องเซ เว่น เห็นเราแล้วก็ป้าป้าป้าไป แล้วน้องยิงอะไร ใครยิงสิพี่ขนลุกนะเซเว่นถนน เขา ไปไหนของเขานะ ไม่แล้ว เห็นเรา เซเว่นถนนไม่กล้ามากเลยค่ะทุก คน และเซเว่นถนนได้พุ่งออกมา ซึ่งเราหลบหลังไอออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เซเว่นถนนก็ชนะเราเหมือนเดิมนะเรารู้สึกแล้วแต่ เราก็จะไม่ย่อท้อจากความยากลำบากแต่ก็ตายไปเหมือนเดิม และ เอ็น พี Master ก็หมดเจออะไรอันนะคะ มาต่อเลย เซเว่นติดถนนเลือกปืนอีกแล้ว เอ็ม พีนางฟ้าไม่ถอดใจจะทำให้ได้แต่ ดูคะแนนเองก็หวานเจี๊ยบเลยสามหนึ่งเลยทีนี้ เอาไปเอานะเซเว่นเลือก sniper ได้สิทุก คนเซเว่นถนนเนี่ยก็ติดถนนจริงๆนะตึงอยู่ถนนก็ตึงไงไม่ถนนก็น่าจะตึงนะเนี่ย ทีหลังก็มาสองสองแล้วป่ะเนี่ยเซเว่นถนน ก็คือเราส่งมาจากน้องเซเว่น ถนนทุกคน อันนี้ คือการภาพใหม่ของทีมเอง เซเว่นถนน ทีมฟ้าครับค่ะ และไปเตยบอกว่าช่องนี้มีช่องปลอม เขารู้ไปเตยอยู่ช่องเราแล้วเขียนชื่อช่องว่า เอ็ม พี พิม แต่ช่องนั้นขึ้นขึ้นมา ช่องไหนคะอยากรู้ค่ะ เซเว่นถนนยิงไปเยอะมาก นั้นไปดูเหมือนเอง หกร้อยกว่าแล้ว เซเว่นถนน ตรงไหนออกมาก็ดีดีและแล้วยิงเซเว่น ถนนไปห้าสิบสาม damage ค่ะ พอเซเว่นที่ถนนออกมา แต่ไม่มีวี่แวว เหมือนว่าเราบีบเองแทนก็เลย มาอยู่ ตรงนี้ นางเซเว่นตีถนน ก็ได้ลง